อยากสอบติดม.1 ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องเริ่มวันนี้ค่ะ ถ้าอยากปูพื้นฐานภาษาอังกฤษตัวคอร์ส Warm Up English ช่วยได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวคอร์สนี้นะคะจะประกอบด้วย 14 บทที่น้องๆ ป.4 ป.5 ป.6 ต้องเจอค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่อง article เรื่อง noun เรื่อง pronoun เรื่อง verb adjective adverb comparison preposition conjunction tense question word if clause passive voice และ reported speech ค่ะ ซึ่งนอกจากจะเจอตอนประถมปลายนะคะ ทั้ง 14 เรื่องตรงนี้แหละค่ะ ที่จะใช้เป็นข้อสอบในการสอบเข้าม.1 เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าน้องๆเข้าใจตรงนี้ ก็สามารถต่อยอดในการฝึกทำข้อสอบเข้าม.1 ได้แน่นอนค่ะ เนื้อหาภายในคอร์สนะคะ ก็คือนอกจากเนื้อหาแล้วเนาะก็จะมีเป็นแผนภูมิภาพแบบนี้นะคะ ซึ่งช่วยให้น้องๆเข้าใจและมองเห็นภาพรวมค่ะ ว่าในแต่ละบทน้องๆนะคะจะได้เจอเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเป็นข้อสอบท้ายบทค่ะ อย่างเช่นแบบนี้เนาะก็คือถ้าเกิดเราลองทำข้อสอบก็จะรู้จุดอ่อนนะคะ ว่าตรงไหนที่อาจจะยังเข้าใจไม่สุดก็สามารถเรียนทวนได้เรื่อยๆค่ะ เวลาในคอร์สนะคะจะเรียนอยู่ด้วยกัน 30 กว่าชั่วโมงค่ะ แต่สามารถเรียนทวนได้ไม่อั้นใน 3 ปีเลยค่ะ ก็คือใน 3 ปีนี้อยากเรียนเมื่อไหร่ก็เรียนได้ และก็จะมีครูวาคอยให้คำปรึกษาอยู่เสมอด้วยค่ะ ก็ยังไงก็เจอกันในคอร์สนะคะ บ๊ายบายค่ะ